เพื่อนๆคะ บีกำลังหาดูว่ามันคือเสียงอะไร เสียงอยู่แถวเนี้ยค่ะ บีอยู่หน้าไร่นู้นบีได้ยิน เหมือนคนเคาะไม้ดังๆอะค่ะ บีกำลังดูอยู่ว่ามันคือเสียงอะไร อันนี้ใช้เครื่องเล็กถ่าย ซูมไม่ได้ดีเท่าไหร่ มันเสียงมาจากไหน มันคือเสียงอะไร นี่ จริงๆเคาะดังมากกว่านี้อีก เสียงเหมือนเคาะไม้ดังๆอยู่ตรงนี้ค่ะ มันคือนกอันนี้หรือเปล่า บินออกไปแล้วเพื่อนๆ เอ๊ะตัวเล็กๆทำไมถึงเคาะดังจังอะเหมือนเอาปากเคาะไม้หรือว่าอะไร อันนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ต้นเดียวที่เหลืออยู่แถวนี้ ต้นข้างหน้าก็ตายไปแล้ว บีกำลังหาอยู่ว่ามันคือเสียงอะไร พยายามจะหาในซูม ได้เท่านี้ค่ะ อันนี้อยู่ไกลอยู่นะคะ มันเหมือนตัวอะไรเคาะไม้อะ หรือว่าเหมือนคนเคาะไม้ดังๆเลยดังมาก ตะกี้เนี่ยเบาๆลงแล้วก็บินออกไป เอ๊ะ ถ้าเป็นนกชนิดนี้ทำไมมันเสียงดังได้ขนาดนี้ กาเยอะ อีกาเยอะค่ะดูเห็นไหม เพราะว่ารอบๆไร่บีดเนี่ยไม่มีคนที่ว่า เขาถางออกหมดแล้วเพื่อนๆเห็นไหม ฝั่งนู้นก็ไม่มีนะคะ ฝั่งนู้นก็คือแบบเป็นที่เปล่าๆข้างๆไร่บีดรั้วฝั่งนู้น ตอนเช้าจะแบบ ได้ยินเสียงแบบ แต่ว่าหาตัวไม่เจอ ฝั่งนี้เขาก็ถางออกหมดแล้วเห็นไหม เขาทำใส่โซลาร์เซลล์เขาหมดแล้วเห็นไหม พอบีดเริ่มล้อมรั้วลวดหนามนะเขามาทำเลย ของเขาก็รกๆแหละเขาเริ่มแบบ <laughs> น่าจะรู้ว่าตรงนี้เป็นมีคนมาล้อมรั้วเขาจะมาอยู่จริงอะไร คนก็เริ่มทำก่อนบีดเลยบีดในช้าที่สุดแล้วบีดมัวแต่ขุดคลอง เงินไม่มีเนาะ มันไม่ใช่เงินไม่มีเดี๋ยวมันจะสมพรปากเงินมีน้อยค่อยๆบีดไม่ทำอะไรแบบ แรงๆอ่ะ ยังไงอ่ะแบบแรงๆแบบให้มันเดือดร้อนตัวเองมากอะไรอย่างเงี้ย คือค่อยๆทำไปอ่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะเราไม่ค่อยได้มาเนาะ ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม วิถีชีวิตของคนกรุงชอบป่าเนาะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามและรับชมกันด้วยดีเสมอมา สำหรับคนกรุงชอบป่าก็วิถีชีวิต อีสานแบบ บ้านๆเนาะ อีสานแบบ <laughs> ยังไม่บ้านๆหรอกเพราะมันยังไม่มีบ้านเลย โอเคนะเพื่อนๆค่ะแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ